เออได้คนงานหลายเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่ขู่สู่คนทักทายสบายดีบรรยากาศ ตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ย เกียมสุดดำหน้าคือเก่าขึ้นมาแต่ถอนก้าลกก้า รอทางอ่ะนะบอนะเพิ่นมาแต่ ซื้อกับข้าวก็ยังบ่ทันได้มาเทื่อพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า
ก้น
พากันมากิน หมากอ่ะนะหมากนัด กับข้าวถ่า <laughs> ลานลาน ลานลานฟ้าแฝดแล้วก็มินตาน้องเกี้ยง ถ้ากันหิวข้าวกินข้าวอัน นะ
เกลือ
กับหยังก็เมื่อกี้นี่นะเกี้ยง
ใบเกลือไม่เกลือ
<laughs> กินข้าวก็ใบเกลือ กินข้าวก็ใบเกลือถ่า
เอาแม่หนึ่ง
เอาก้อนแม่น้องแม่
มื้อนี้ป้าแฝดแล้วก็กับอันนะ ลุงแล้วก็ไอ้แฝดเนาะมาดำหน้าช่วยพี่น้องเลย
ก็ถึงแล้ว
มื้อสุดท้ายมื้อนี้นะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายยังหน้าซองให้ จักหน่อยกินข้าวแล้วแล้วก็ลงไปดำ คือสิแล้วมื้อนี้นะพี่น้องเลยเป็นมื้อสุดท้ายมื้อนี้ จังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางลุงเก่งเด้ออยู่ทางจังหวัดโคราชพี่น้องเลย เพิ่นน่ะไปโทรให้ทางป้าแฝดลงมาดำหน้าช่วยมื้อนี้นะ เพิ่นว่าให้มา จ้ำให้มื้อสุดท้าย มาปิดจ็อบมาปิด
ทำกินกับข้าว
การปักดำข้าวหน้าปีให้แล้วมื้อนี้นะพี่น้องเลยเพิ่นว่าทางวานาก็เลยไปซื้อกับข้าวมื้อนี้นะ ไปซื้อกับข้าวกับปลา ส่วนว่าค่าหลอกค่าแรงนั่นเพิ่นเคลียร์กันเองแล้วล่ะพี่น้องเลย <laughs> เพิ่นว่า เพิ่นเคลียร์กันแล้วล่ะจักเพิ่นได้วันเท่าใดบ่ฮู้นำเพิ่นเด้อ จักเพิ่นให้วันเท่าใดเพิ่นเคลียร์กันแล้วว่าซั่น
300
วันเท่าใดก็
300
โอ้วัน300 บาทพุ่นนะป้าเตอ เงินเพิ่นยังบ่ทันได้ออกตัวมื้อนี้นะ วันที่ 10วันที่ 10เด้อ วันที่ 10จังรับเด้อ
เก่ง
ป้าแฝดป้าแฝดมาเลยเด้อป้าแฝดกับป้านาลุงมาเลยเด้อ อัน ป้าแฝดว่าเคลียร์กับลุงแล้ววัน300 บาทว่าซั่นเป็นเงินกีบเล่ากับโอ้หลายอยู่ได้เนาะ200,000พุ่นตัว
บ่เคยสองแสน
บ่ฮอด
ฮอดเลย
เป็นปลายบ่
180,000กับมัน600,000 100 100น่ะมัน60กว่าพันเลยได้เดี๋ยวนี้นะ ปลายมันก็ฮอดละ200,000ยกบ่ฮอดกับพุ่นละยังน้อยนึง ใส่แซ่บอยู่บ่ใส่ข้าวได้คือบ่ใส่ค่ะ
มา กิน
ใส่แอนน่ะลุงได้ค่ะ
เราบุกกินแล้วเรา กินข้าวกับมังนัดเนี่ยเราบุกกิน
กินข้าวก็มังนัดเพิ่นก็เริ่มบ่ขึ้นมาเนาะ อดเอาถ่าอันทั้งพอนัดเนาะ
มาเด้อมาเด้อพ่อเว้ย
แซ่บบ่มิน
ยันเราถาม
แซ่บบ่จ้า
โอ้ยลูกโป่เลย
เออ เอิ้นปลาลุงกินน้ำแน่ แซ่บๆจ้า
มากินได้จ้า
มากินกับ ใส่มินตาเด้อจ้า
มากินเด้อจ้า
มินตากินกับมังนัดเด้อจ้า
ไม่
มื้อนี้ปิดจอบเด้อมื้อนี้
ส่งไว้ว่า
ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่พี่น้องเลยผ้าเหลือบผ้าดังว้า ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
น่าถิ่ม
กินบังดู
ทำแบบมัน
อุ้ยคือสิแซ่บแท้วะแซ่บบ่
น้ำมัน
บ่ได้สมบ่ลูก หวานหวานเจี๊ยบ
ส้มก็ส้ม
ส่งกับหวาน
ส้ม ไม่แฝดว่าส้ม มีอย่างกินหมดกินอย่างกระแซบดำนาเนาะใบเกลือกระแซบเพิ่นว่า นี่แต่ผู้ดำนาเก่งๆได้นี่พี่น้องเลย ลูกชาวนาตัวจริงเนาะ อ้าวลาบซีนมาแล้วพี่น้องเลยว่าสิดำนาแล้วก่อนยังกิน กินแล้วก่อนลง บาทนี่ ลาบเนื้อมาแล้วจ้า
เอ็นดิบบอก
ฟ้า
อีนายบ่บริเวณผัวแล้วบ่มื้อนี้
มันก็เห็ดน้ำเป็นไข่แบบนี้
ผัวเราไปตลาด
เขาต้องอุ่นอีก
มื้อนั้น
ผัวเราเฮ็ดแซ่บอยู่
อันนี้นะ
ชื่อน้ำผัวเราได้
เลยหาซื้อมานะ
นี่อ้ายมันนั่งนะ
มื้อนั้นนะ
โอ้ยมาอุ่นนะ
รอบเช้าเด้อบัด
ไม่กินมักนัดไม่กินเลย
มา
เอาซีมก่อนซีมก่อน
อยากกินนี่
รถพ่วง10 ล้อครับข้อแค่แมปอยู่ในห้างเจโก้
ฮะ
รถพ่วง10 ล้อเลย
มันเป็นยัง
มันต่ำมันไทยช็อตงัวครับ
เออ
รถหลีก
โคตรอร่อยเลย
ตายบ่หัวเนาะ
หัวไฟ มันลงไปเดินไฟช็อตอันนั้นวางเขาอ้อมทางเพื่อเจโก้นะ
ใช้มีดได้ลูก
คือว่าคนก็ตายบ่เฮ้ย
ขับกลับคืนนะใช่จักเด้
ทับก็ผ่ายแล้ว
เอาอันว่า
รถ ว่ารถพ่วงเขามัน
อันว่าอั
คอหักอยู่หั่นนะ
นเขาเฮ็ดช็อตอันนั้นไหนช็อตง่วงไหนคนไปก็ตายได้
อันนี้คือ
เนี่ยเขาบ่ได้เปิดนะคันเปิดนั่นนะคือบ่ได้นะ
ตายได้ ใช้มีดที่นี่
เข้ากันเลย
คนก็ตาย
ใช่ไหมบ่เห็น เห็นในรถใช่ไหมมันยัง
โอ้
จังนี้ยินไผเว้านั่นพ่อทุมานี่บ่เว้าอะคนก็ตาย
เออมันเอาเข่าออกมาพี่
โอ้
โอ้มันก็มีแนวสอดซัดสอดซิดจังเลย
พอแล้ว
ฝนตกที่มันบ่ปกติอันดิ
อะไรลูก อย่าบอกมา
ญาติเข้ามาแล้ว
เออเฮียก็ยากอ่ะ เฮียเมื่อไรกินซื้อใหม่เนาะ
บ่
นี่ข่าวลายอยู่นี่นี่นี่
อ้าว
ฮะ
มัดข้าวสารไว้อยู่ใน โต๊ะว่าสิเอามาลืม
ลืมข่าวจาน
ตัวนี้คือว่านักแท้เออ
มามามากินข้าว
ผมมีข้าวมาใช่ไหมจ๊ะ
แนวแก้มบ่เขาเราเลย
ใส่หัวเลยเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
ผัก มินตา
สวัสดีป้าลุงนี่มิ ขนมกับบ่แม่นคนละทงคนละยี่ห้อ
มากินข้าวพี่น้องเลย เอาแบบอย่าชุดลงตมเลยกินมาเนี่ย
นี่แบบพริก
ฮะ
วงหน่อยพุ่นเนาะ
มันคือผมมานั่งพี่ห่างพี่มานั่งห่างพอมึงนะ
พี่มานั่งหาพ่อพี่
มานั่งข้างพี่
แล้วนี่ก็ยังกว้างอยู่นี่
ดูก็อิ่มขนมแล้ว
ไปนั่นแม่
ยังมั้ง
นั่งเนี่ยพ่อก็อยู่เนาะ
ตอบอ่ะ
มันจะแซ่บหลายคนมัน
ป้าแซ่บๆหลายคนเด้อมาเด้อ
นับมันก็จะก็
เห็ดผ้าเดียวเลยนะ
เด็กคุณ
อันนี้รอบเช้าเลยเนี่ย
กูก็สี่แล้วมึงก็หาแล้วเลยเก้าคน
แปด เก้า
พาเข่าพาเดียว
ให้แม่ได้
ใช้ว่าข้าวแข็งข้าวเหนียวอยู่
ธรรมดา
ทั้งนั้นถึงมามันหล่นหนึ่งแล้วก็ล่างหัว
หนึ่งมีสูตรเนาะมีสูตรข้าวแพงเฮ็ดเป็นข้าวอ่อนได้เนาะ เออ อะ
มาลงคลิปว่า
ไม่รู้
ไม่เพิ่ง
เบิ่งในคลิปได้ไหมเถ่าเราเบิ่งคลิปเดี๋ยวเรามาเฮ็ด
ลุงยังจังไห้วะ
ยังสาม ดำนาเฮาแล้วเราไปบุกหน้าปอมีต่อได้มื้อนี้น่ะ มันบ่อยไป
นะครับไปยุ่งไม่ยากมั้ง คือจะมอด เบื่อก้า
มาป่ะ ไปมาใช่ป่ะ
ตู้เห็นดอกโหลน้อยเลยลืมใส่เนาะ ดอกหัว
หัวเห็ดครับ
อันนี้
ว่าเอง
เนี่ยหัวได้เห็ดนั่น
แล้วไปนั่งก็มีหมด
ว่าหน้าเฮา
สุดยอด
อะไร
โอ้ กำลังไถกำลังไถ งัวก็ห้องแซวแซวอยู่ ให้เคยไม่ไถหน้าคาดหน้าให้พี่น้องเลยว่านี่ <laughs> ให้เคยไม่ไถหน้าให้ เออ กำลังไถ เออได้คนงานหลายเด้อมานี่พี่น้องเลย ได้คนงานหลายเด้อมัน
ให้โลกพักอยู่นะ
อันนี้แล้วกล้าโปรดโปรดนะ
โลกพักอยู่
มันโล่มแหละลก วานกล้าใส่ก็เลยมันก็เลยโปรด ฮะ <laughs> ป่าหน้าอันป่าหน้าดินตมเนาะ
ลิ้นจีจม
คาดยากขนาดเลย
แล้วลิ้นจีจม
<laughs> แบบนี้แล้วนาเขาเจ้าเอิ้นนาดินด่างเนาะ
เฮ้ยงามอยู่
นาไม่แถวพรมแหละ
แม่แม่แม่ งามงามอยู่งามใหญ่แล้ว
แถวหน้าไม่แถวพรมนะ โอ้สมพอโลกาจังโปดโปดให้นี่นะ โลก ดำเลยแบบนี้นะ ลงเลย ลงสมัย ลงมือว่ะนี่ แข่งกับป้าแล้วได้สมัย
ยับอีกไหม อ้าวดำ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  ดำเอาก็ลูกเก่ง
<laughs> ป้าแฝดป้าดำหน้าเอาเงินลุงเก่งเด้อหัวหน้า
เก่งเก่งเอา
ป้าเถอะ แล้วแสดงว่าคาด สามลำสี่ลำแล้วได้นี่นะ สามลำสี่ลำแล้วพี่น้องเลย
แล้วต้องลุกแล้ว
ป้าเถอะ สุดยอดเลยนี่ มื่อนี้ป้าแฝดเบิดครอบครัว มาเบิดครอบครัวเลยมื่อนี้ เห็นไหมตัวไม้
เอานั่นไม้น่ะ
<laughs>
เมื่อยว่ะไหวว่ะ
รถก็เมื่อยรถก็ได้
อ๋อเซ็กกันเลยเนาะ
นึกอะไรเนาะ
หน้าลมหน้าลม
เป็นที่กูให้นี่เลย
มีมันแห้งเลย
ได้แล้วแหละผลเนาะ ข้างเรืองไว้รับใช้น้ำเลยทำนาเลย
เรื่องที่ลบ กันนั่น
แต่ไม่ครอบครัวเลยเนี่ย
ป้าสมพอโลกก้ามันจึงโปรดเนาะ เพราะว่าและปีหน้าน่ะ
จำข่าวนั่นบ่
น้ำขาวดอกวะ
เบิ้ลไหน
เด็ดเธอตัวนี้นะ
แล้วนั่นได้โลมคือกันบ่ตอนนะโหดคือกันบ่
บ่ตัวตาลุ่มไม่ได้พูด
อันมันบัวได้น้ำฝนตกตัวได้
ได้นี่
ไทยแล้วไทยนั่นน่ะ เอาก็ขึ้นแล้วก็ไทย
ถ้าขึ้นแล้วก็ทายเนาะ
ไข่เงินดูดิ
เออเห็ดบ่ทันได้นี่
ยอดเฮากันแล้วแล้ว
เขาเดียวกันแล้วแล้วน่ะน้ำหมายเนาะ
ไวเลย แป๊บเดียว
นั่นตัวไม้อะไวไฟยังเฮง นิดหน่อยวัยรุ่นสิแหละน้ำให้น้ำหน้าเขาจังไว ฮัดแต่ไวไว
นี่แม่สอนสิ แม่
กายพ่อพุดๆได้จุเพิ่น เพิ่นดำกายพ่อพุดๆได้นี่ มีแต่เกี้ยงได้อย่าแข่งกับพ่อ
แต่จะพออย่าง
คนดำยังบ่เป็นค่ะก็นางเกี้ยง ยังโยมท้องบาทอยู่ได้เพิ่น
ดำคือพอเลยเหรอ
มือสุดท้ายมือสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ดับหน้ามือสุดท้ายเด้อ ดีใจแล้วน้องหมายมาเนี่ย
แม่
มันอยากเบาคนนี้อยู่
อันนี้ก็มือก็มือเ
ต้องเล่นนกก้าแล้วก็เอาก้าไปดำ
ดำจะใช่เป็นยังกี่แล้วเลย
เชื่อไหวบ่
โอ้ กายสมายแล้วบัดนี้กายอ้ายแล้วบัดนี้
ไว้ได้
ให้สุดท้ายให้สุดท้าย พ่อนพร้อมเด้อหมายเด้อ
เบิดทะเลว่าหมาย หมาย เบิดทะเลไหนาน่ะ วู้จะหายดิ เบิดไว้ลีล้อนี่
มาว่าทันละ
เคยไหมมาผัดหน้าหน่อยดิ
โอ้
เนาะ
เวลาเด้อปีหน้าเด้อ
ได้วะนี่เนาะเห็นยังไงวะนี่หน้าให้เดียว
จงไว้ให้เจ้าชื่อดอก ยอมข้องมืออยู่
แล้วจงเวลาปีหน้านี่ นี่กระเทิน
พอดี11 โมง 11 โมงปลาย
แล้วนี่ก็ว่า
แล้วกินข้าวเที่ยง
เอากระเทินมันทั้งเต็มมือแล้วนะมันชองให้แล้วก็เช่าก็ให้แต่เล็กก็ให้
พอดีแล้วสันนี่นะ
พอดีมวนติ ฮะให้สุดท้ายให้สุดท้าย
ตีงุ่นเลย อัดไปแล้วเนาะ
เกี้ยงพ่อนไปน้ำ เจอจึงจึงเจอเจอจึงจึง
แล้วก่อนเขาพรรษาพอดี
เขาพรรษา
เมื่อเฮ้อพูดแล้วว่าเขาพรรษา
มาคันนาแต่คือที่แล้วเลยป่ะ
เมื่ออื่นเนี่ยวันพระใหญ่
แล้วนี่ก็พูดแล้วลงทางใต้พูดแล้ว
เลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆป่ะ
<laughs> เอ๊ะเคยไหมเพิ่นกำลังหากำลังหันเนาะ <laughs> กำลังหากำลังหัน นี่แหล้ววะ เคยเก่าแล้วเพิ่นย่านแล้วผม <laughs> เมื่อย อ่ะ
เราสอบใหม่ไปไล่อยู่คันนากะ
ลงดับหน้าก่อน ฮะ
เราสอบใหม่คักนี้ไปไล่
<laughs> ปกติไม่ได้สอบยังไงวะ
เคยไหม
ได้เอาดำ
เคยไหม
ไม่ได้สอบได้แต่เก่า
อะไรไม่เห็นหัว
อาลีนะแต่เก่าไม่ได้สอบ
คนเราหยอกเซล
ดับหน้าแล้วไว้กันย้อนได้ผัวใหม่แล้วบ่
เดี๋ยวหน้าเลยไว้ก็
<laughs> เขาป้าให้ไปหาผู้ใหม่แล้วก็ยังมาเอาผู้เก่าอยู่
ปากไม่ละยังหัวก็
มันบ่แซ่คือคนเผยเก่า เห็นว่าอันสอนจริงใจก็ต้องออก
หัวเขาเนี่ยมันหัวเขาเนี่ยมันก็เป็น
ชัยโยชัยโย
แย่แล้ว
ใกล้สิแล้วแล้ว
แย่เลยแหละ
อ๋อเถอะ
พอดีดำม่วนมานี่
เหยียบเกี้ยง เหยียบ
สู้
<laughs> ใส่เกียร์สาม
กินลาบซีนหรือดำได้เอาไว้หมดเลย
เยอะมันแข็งแรงเหรอ
กินอาหาร
เป้าทางนั้นได้ลูกไปไปเอาน้ำพ่อ มื้อนี้ข่อยบ่ลงได้มื้อนี้ บ่ลงหน้าหน้าได้มื้อนี้นะ มื้อนี้เป็นมื้อที่มีความสุขที่สุดมื้อนี้ มีความสุขที่สุดเลยมื้อนี้
ตื่นมาเช้าคนสิบ่คิดหลายบ่
<laughs> สิไม่ได้คิดหลายแล้วต่อไปสิไม่ได้คิดหลาย นอนกลางคืนก็สิไม่ได้คิดหลายว่ามื้ออื่นเช้าต้องโลกก้าให้ได้เท่านั้นมัดเท่านี้มัดแล้วอุ้ย มีแห้งแล้วบ้าน
ทั้งนั้นดูเฮ้ย
ฮะ
บ่เนาะเราติดรถไถ
แล้วแล้วจ้าแล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว
หมดเรือ
แล้ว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 ก้ากะเรือ เรือบ่พอ อันที่ดำอยู่มื้อนี้นะไปเอาก้าอยู่หน้าป้ามีพุ่นนะพี่น้องเอ้ยหน้าลุงใหญ่พุ่น
หน้าปลาหางคำ
น้าไง
<laughs> หน้าป้าหน้าพูนขามทงไป
น้าลุงไง
ขามทงหน้าบ่ยุ่งไปกับบ่ไกลดอก
หน้าปลาใหญ่
ดำนา ดำนาเมืองสุดท้ายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นไงสุมัย
ดีใจ
มีความสุขที่สุดมื้อนี้แม่นบ่
มีความสุข
มีความดำนาแล้วสิขายข้าว
โดย
เอาจักชอบ
สองสอง
เอาสองชอบ
ยาวไว้นะบ่มา
วางแผนไว้อยู่นะตามเบิ่งดำนาก็คิดไว้อยู่
สิขึ้นไปให้ถ่า
หาช่องชอบไปเฮ็ดหยังหมด ได้เงินไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไปก่อนเด้อคลิปนี้นะขอขอบคุญขอบคุณขอบใจหลายๆโดยเฉพาะก็ขอบใจขอบคุณทางลุงเก่งเด้อเนาะเพิ่น
ฝากเงิน
<laughs> โทรบอกทางป้าแฝดพร้อมครอบครัวพร้อมสามีใหม่เพิ่นไปนี่มาดับนาช่วยพี่น้องเอ้ย ค่าแรงค่าอย่างแล้วเพิ่นเคลียร์กันเองได้ค่าว่าวัน300 บาทผู้พุ่นน่ะเพิ่นเคลียร์กันนะ จังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอขอบใจนับ
เบิ่งไหม
FC ทุกท่านหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยไปก่อนไปพบกันคลิปต่อไปคลิปนี้บ๊ายบายสบายด
ในหยาได้นี่นะยากจัง
ี